มา สวัสดีครับ ชมพระกันนะครับผม หรือหรือค้นๆมานะครับ เอามาแบ่งปันกันในราคาเบาๆ เอาราคาพิเศษนะครับ องค์นี้เป็น พิมพ์ใหญ่นะครับ แต่ผมดูน่าจะเป็นพิมพ์โบราณนะครับ พิมพ์ไม่เป๊ะแต่เนื้อนี่โหดูง่ายนะครับ เนื้อนี่เป็นพระแท้ดูง่ายนะครับสำหรับคนที่ ชอบพระเนื้อแบบนี้นะครับ เนื้อแท้แต่พิมพ์ไม่เป๊ะ พิมพ์ไม่สากลเท่าไหร่นะ จริงๆตีเป็นบางขุนพรหมก็ได้นะนะครับ แต่ว่าขนาดไปทางวัดระฆัง ผมเลยตีเป็นพิมพ์โบราณนะฮะ ดูเนื้อนะครับ เนื้อแท้ดูง่าย นี่ จัดมากเลยนะฮะ นี่ เนื้อจัดมากเลยนะครับผม เปิดเบาๆนะครับ สองพันห้าร้อย พอนะครับผม บินเก่า นี่ฮะ จัดจ้านมากเลยนะ เนื้อแท้ดูง่ายนะครับ นี่ฮะ ดูเนื้อนะครับ จัดจ้านนะครับผม สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมนะฮะ ทักมานะครับ ขอรูปเพิ่มนู้เนื้อสวยมากเลยนะครับ ตีเป็นบางขุนพรหมก็ได้นะ นะครับ อ่ะลองดูนะครับ มา องค์ที่สองเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ นี่ นี่ก็พิมพ์สวย นี่ฮะ ชมด้านข้าง นี่ฮะ เนื้อแกร่งนะครับ ชมด้านหลัง ด้านหลังมีลั่นๆนะครับพระเนื้อแกร่งนะครับ แต่ไม่หักนะครับไม่หักไม่ซ่อม นะฮะ เปิด สองพันห้าร้อย นะครับ นะฮะ สนใจทักมาขอรูปเพิ่มมานะ นะครับ มา อันนี้ทรงเจดีย์ วัดระฆัง หนึกนุ่มนะฮะ สวยดี ตรงนี้ก็ สองพันห้าร้อย นะครับราคาเดียวไปเลยนะนะครับง่ายๆนะ ง่ายๆสบายๆเจดีย์ใหญ่ ทรงเจดีย์ใหญ่ นี่ฮะ ด้านข้าง นี่ หนึกนุ่มนะครับ นี่ หลังนะครับ เจดีย์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับ แก่ปูนแต่หนึกนุ่มนะครับอ่าปูนนุ่มปูนนุ่มนะครับ อ่า สองพันห้าร้อย บาทครับผมนะฮะทักมาขอรูปเพิ่มนะครับ นี่ฮะ โอเคนะครับคลิปนี้สั้นๆนะครับสามองค์เนาะนะครับชอบองค์ไหนยังไงทักมาขอรูปเพิ่มนะครับผม แคปหน้าจอนะครับ ชอบองค์ไหนแคปหน้าจอแล้วทักไลน์มานะครับจะได้รู้ว่าเป็นองค์นั้นองค์นี้ แล้วก็แจ้งว่าเป็น อี พี ที่เท่าไหร่นะครับผมนะครับ โอเคนะครับ